ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังชยสิทธิธนังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สตวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังลาคันตุสาปเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภาวันตุเต
สาธุ